เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้า
อ่าพัดสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับครับผมสู่บ้านสวนสามทอนะครับผม
อ่าฮะ
ครับผมก็ยินดีให้ความรู้แล้วก็นำความรู้ที่ได้จากในกลุ่มเพจของพวกพวกเรานี่แหละครับ
ฮะ
มาปรับใช้กับพื้นที่ประมาณสองไร่
อืม อืม
ครับผมก็ได้มาสร้างเป็นสวนสามทอนะครับก็สามทอคืออะไรคือธรรมะนะครับธรรมดาแล้วก็ธรรมชาติ
ฮะ อืม
สิ่ง ทุกคนนะครับมีสามอย่างนี้พอแล้วครับผม นะฮะเรามีธรรมะ
อืม
เราสามารถอยู่กับสังคมได้นะครับแล้วก็ธรรมดาชีวิตบ้านๆครับกินอยู่แบบธรรมชาตินะครับก็คือรวมๆแล้วก็คือได้เป็นที่มาของสวนสามทอ
ครับ อืม ครับผม อืม
ครับผม
ที่แค่สองไร่
ที่แค่สองไร่ครับผม
อ๋อ
ครับอันนี้เราทำก็ ใช้เวลาเป็นช่วงนี้ ว่างจากงานประจำครับก็มาเรียนรู้มาทำศึกษากันเอาแล้วก็
อ๋อ ครับ
ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อืม
ครับผม
ปกติอยู่กรุงเทพ
ปกติอยู่อยุธยาครับผม
อ๋อ
ครับก็ได้แรงบันดาลใจจากกลุ่มเพจครับผม
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาก็แนะนำนะครับแล้วก็มีบ้านสวนทองเต็มเนี่ยที่เขาเป็นไอดอลผม
ครับ ครับ
ก่อนที่ผมจะมาทำเนี่ยผมใช้เวลาสองปีครับ
อืม
ก็ก่อนที่จะทำก็ได้ไปศึกษากับพี่เขาไปหาความรู้แล้วก็
ครับ
ศึกษาดูวิธีการอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมแต่สิ่งสำคัญที่ทำกว่าจะได้มาเนี่ยก็คือเราต้องมีความอดทน ครับ
อืม
มีความมุ่งมั่น
ครับผม
พยายาม
ครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปคุยไป
ครับผมขอบคุณครับ
ไอ้ที่ตรงนี้ก็เหมือนนาข้างๆเลยใช่ไหมเป็นนา
ใช่ครับผมโดยปกติแล้วจะเป็นนาครับผมพื้นที่ข้างๆของเราจะเป็นนาล้วนๆเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ครับก็ ปรับถมพื้นที่นิดนึง
อืมปรับอะไรยังไงบ้างอะ
ครับ คือเดิมทีเนี่ยที่ตรงนี้มันเป็นที่ต่ำต่ำกว่านาคนอื่นครับผม
ครับ
ผมใช้พื้นที่ตรงนี้เอาสิบล้อขนดินเข้ามาเนี่ยถมปาด ด้วยด้วยดินเนี่ยประมาณร้อยคันรถครับผมแล้วก็ ด้านหลังสุดของสวนเนี่ยก็จะเป็นการขุดบ่อเลี้ยงปลา
อืม
ครับแล้วก็จะเป็นเกษตรผสมผสาน
ครับ อืม
เราอยากกินอะไรเราชอบอะไรแล้วก็ เรามีความต้องการอะไรเราก็ปลูกไปครับมีทั้งไม้ยืนต้นมีทั้งไม้
อืม ครับ
ผลอะไรเงี้ยครับ
แล้วข้างๆต้องขุดร่องไหม
ขุดครับผม
อ๋อใช้แมคโครขุด
ใช่ครับผมแมคโครขุดแล้วก็ยกล่องสวนเพื่อที่จะเออ ปัญหาของช่วงแรกที่ผมทำเนี่ยคือไม่มีน้ำ
อ่าฮะ
ครับเอ๊ะเราก็มาคิดว่าทำยังไงเราจะมีน้ำเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยไม่มีไฟเข้าครับ
อืม
สิ่งสำคัญของต้นไม้เราก็จะต้อง มีน้ำเนี่ยมาเลี้ยงหล่อเลี้ยงให้เขา
อืม
ก็เลยทำการขุดขุดร่องสวน
ขุดร่องสวนและน้ำมาจากไหนอ่ะ
ตอนแรกเนี่ยเดิมทีเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นน้ำฝนล้วนครับน้ำฝนล้วนแต่ด้วยความลึกของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความลึกนิดนึงทำให้น้ำเนี่ยมันมันหล่อเลี้ยงต้นไม้ได้ทั้งปี
อ๋อ อ่าฮะ
ครับแล้วก็เกษตรของผมเนี่ยผมใช้ระบบ โซลาร์เซลล์ ฮะเป็นระบบธรรมชาติพึ่งพาตนเองโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟของหลวง
อ๋อ ครับผม
ครับก็ใช้พลังงานสะอาดว่างั้นเถอะครับผมก็
อ๋อ และขุดร่องนี่คือด้านนี้ด้านเดียว
ด้านเดียวครับผมขุดด้านเดียวครับเพื่อที่
แล้วเอาดินปลูกข้างๆอ๋อ
ใช่ครับเอาดินขึ้นมาโปะเป็นโคกหน่อยแล้วก็ เราก็จะปลูกต้นสักนะครับให้เขาสูงหนีน้ำหน่อยแล้วก็ยาวไปเลย
ครับผม อืม ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นที่มรดก
ที่มรดกครับผม
ข้างๆก็ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องกันครับผม
อ๋อ
ครับ พื้นที่จะแบ่งส่วนเป็นสองไร่สองไร่สองไร่ครับผม
ครับผม อืมแล้วมาทำอย่างนี้ญาติพี่น้องเขาวิจารณ์อะไรไหม
เออเขาไม่มีปัญหาครับผมแต่ว่าเขาเกษตรบางทีเขาก็คนรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็จะมองเกษตรด้านเดียวโดยที่ทำนาเป็นหลัก
อ่าฮะ
ครับเขาก็ยังคงยึดอาชีพการทำนาแต่ผมมองว่าถ้าการทำอาชีพเกษตรผสมผสานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเรามีกินมีใช้ทั้งปี
ครับ ครับ
ครับอย่างน้อยเราขายไม่ได้เราก็มีกินครับกล้วยก็อย่างที่เห็นครับออกสุกจนแบ่งให้นกกินด้วยเลยตอนนี้ <laughs> กินไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
อืม <laughs> อ่าครับผม อืม
ครับ
นั้นเอ่องบในการจัดพื้นที่ตรงนี้เยอะไหมฮะ
เอ่อ
ปรับปรุงพื้นที่
ปรับปรุงในการถมที่นะครับก็ คือเบื้องต้นเนี่ยผมใช้การถมที่เนี่ยประมาณแสนหนึ่งครับในการปรับพื้นที่ขุดบ่อด้วยอะไรด้วยเนี่ยประมาณแสนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ครับจากนั้นก็ส่วนใหญ่จะใช้แรงมากกว่าก็คือ
ครับ
ลงต้นไม้อะไรเงี้ยเราก็หาเอาตามสวนต่างๆแล้วก็เอามาปลูกเอา
อืม ครับ
ครับ
แล้วที่ซื้อดินมาถมนี่ถมทั้งผืนหรือว่าถมช่วงบางช่วง
จริงๆถมทั้งผืนเลยครับอ่ะปาดเรียบทั้งผืนแล้วก็ถึงจะขุดไอ้ร่องสวนเนี่ยเราเอามาถมที่ถนนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ถ้าไม่ซื้อดินมาถมนี่มันต่ำกว่านาเพื่อน
ต่ำต่ำกว่านาครับผมต่ำต่ำมากเลยที่ตรงนี้คือถ้าถ้าบอกว่าหน้าฝนเนี่ยที่ตรงเนี้ย
อ๋อ
มองไปเผินๆเนี่ยเหมือนบ่อน้ำครับ ยาวไปยันทั้งหลังเลย
อืม ครับ
น้ำมันน้ำมันมันลงที่ที่นาผมหมดเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วพอถมแล้วก็คือเสมอเขาแล้ว
อาจจะสูงกว่านิดนึง
อ๋อ
ครับเพราะว่าผมจะถมสูงสูงประมาณคันนาเขา
ครับผม
ครับ
อ่า แล้วรั้วนี่ก็มาทำตอนเริ่มต้น
เอ่อ จริงๆผมลงต้นไม้ก่อนครับผมแล้วก็มาล้อมรั้ว
อ๋อ ครับ
ครับก็ใช้แรงงานคนโดยผมเองนี่แหละครับ
อืม
<laughs> ค่อยๆทำไป
เออรั้วแบบนี้มันดียังไงรั้วตะข่ายตารางตารางแบบนี้
คือผมมองว่ามันมันได้สัมผัสธรรมชาติมากกว่าครับ
อ๋อ
ลมมันโฟนะครับแล้วก็เราเลี้ยงสัตว์เนี่ยสัตว์เขาก็ไม่เราก็ไม่ออกไปกวนกับพวกไอ้ต้นข้าวเขา
อ่า แล้วต้นทุนมันถูกกว่าไหม
ต้นทุนถูกนะครับ
ถูกกว่าลวดหนามอ่ะ
ใช่ใช่ผมมองว่ามันมันแน่นหนาครับแล้วก็สัตว์เนี่ยเขาไม่รอดออกไปได้เพราะว่าของผมเนี่ยผมจะเลี้ยงทั้งเป็ดไก่เลี้ยงหมูด้วย
อ๋อ อ๋อ
แล้วหมูพวกหมูเนี่ยถ้าเราไม่ล้อมรั้วอย่างเงี้ยเขาจะไปกวนต้นข้าวของนาคนอื่นเขา
อืม แล้วมันเป็น เป็นม้วนมาเลยใช่ไหม
เป็นม้วนครับผมหนึ่งม้วนเนี่ยมันจะมีความยาวสามสิบเมตร ครับผมแล้วผมก็ปักเสาต้นหนึ่งเนี่ยห่างกันสามเมตรครับ
อืม อ๋อ ก็สิบเสาได้หนึ่งม้วน
ใช่ครับผม
สามสิบเมตรเนาะ
ครับ
สิบเสาก็หนึ่งม้วน
ใช่ ก็ประมาณ
มันก็น่าจะง่ายกว่าลวดหนามเนาะ
ง่ายครับผมผมใช้เวลาประมาณเอ่อสามวันผมก็ทำรั้วเสร็จแล้ว
โอ้
ใช่ครับ
ครับผม อืม
แต่ก็เหนื่อยหน่อย
<laughs> ทำเอง
<laughs> ครับผมทำเอง
และตรงเส้นกลางนี่คือเราจะให้เป็นถนนทางเข้าเนาะ
ใช่ครับผมเป็นถนนทางเข้า
อ๋อ
คือตอนแรกเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยเราทำไว้เนี่ยมันปรากฏว่ามันเป็นดินเป็นลูกรังแล้วพอรถเข้ามาหน้าฝนเนี่ยมันเละ
ครับ
ก็เลยต้องมาเทปูนซะ
อืม ครับ
ครับแต่พื้นที่หลักส่วนใหญ่ก็จะมีร่องสวนการปลูกต้นไม้
ครับ
ด้วยพื้นที่ที่ ขนาดขนาดเล็กๆอะครับผม
อืม
ฮะไม่กว้างก็เลยได้ได้ต้นไม้อย่างที่เห็น
ครับครับ
ที่ทำนี่ก็ใช้เวลาประมาณสองปี
สองปี
ครับผมสองปี
อืม ขนาดเกษตรวันหยุดนะเนาะ
เกษตรวันหยุดครับผมเสาร์อาทิตย์ครับผม
อ๋อครับครับ
ล้วนๆเลย ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆ
ฮะแล้วก็พวกอินทผลัมก็เพิ่งมาลง
เพิ่งมาลงครับผมใช่ตอนแรกผมซื้อมาเนี่ยถุงละยี่สิบบาทนะต้นนิดเดียวครับ
ครับผม อืม
ฮะเราก็เน้นใส่ปุ๋ยธรรมชาติเอาปุ๋ยขี้หมูที่เรามีอยู่ในสวนอยู่แล้วเนี่ยเอามาใส่ให้เขา
ฮะฮะ
ครับ
ครับผม แล้วพวกมะมะพร้าวนี่ก็ เป็นมะพร้าวจากสมุทรสาคร
ใช่ครับผมหลักๆเป็นมะพร้าวโซนสมุทรสาครโซนทางทางนู้นนะบ้านแพ้วอะไรทางเนี้ยครับก็
ครับผม
ซื้อจากทางอินเทอร์เน็ต ครับแล้วก็เอามาลงลงคือที่เห็นเนี่ย
อืม
มาจากหลายสวนมาก
ครับ
เพราะว่าผมผมมองว่าการที่เราเอาผลไม้สักอย่างหนึ่งมาลงเนี่ยไม่ควรที่จะเอามาจากสวนเดียว
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเสียมันจะเสียทั้งสวน
อืม
ผมก็เลยอ่ะสวนนู้นสิบลูกสวนนี้สิบต้นครับที่เห็นเนี่ยมีเบ็ดเสร็จเนี่ยมีประมาณร้อยต้น
อ๋อ ครับครับ
ครับก็มาจากหลายสิบสวนมาก
เออ
<laughs> รวมๆครับผม
แล้วพื้นฐานเคยทำเกษตรมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับผมแต่มีมีใจครับมีใจเป็นหลักก็คือศึกษาเอาในอินเทอร์เน็ตใน
อ๋อ
YouTube แล้วก็ดูคนที่เขาประสบความสำเร็จ
อ่า
แล้วเราก็เข้าไปสอบถามเขาว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าพื้นฐานอย่างที่บอกก็คือต้องมีความอดทนกับมัน
ครับ
ต้องทนร้อนทนเหนื่อยครับแต่บางบางอย่างผมมองว่าการที่เราเหนื่อยในช่วงแรกๆที่ผมทำเนี่ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเราจะยั่งยืน
อืม อืม
ผมมองว่าอย่างนั้นเพราะว่า ในหลวงท่านปูพื้นฐานไว้พวกเราแล้ว
ครับผม
ครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วมันเห็นไม้ยืนต้นที่มันเจริญงอกงามขึ้นมาเรามีความสุขครับ
อืม
ฮะและคิดว่าอนาคตบั้นปลายชีวิตเราก็คงจะ ถึงถึงไม่รวยก็ไม่ไม่อดตาย
ครับผม
ครับผมมีกินมีใช้
และที่ต้องปลูกในวงบ่อเนี่ยคือกันน้ำท่วมเหรอยังไง
คือบางอย่างเนี่ยต้นไม้เขาผมมองว่าบางต้นเนี่ยเขาเขาไม่ชอบน้ำเท่าที่ควร
อ๋อ
ในช่วงแรกของก่อนที่เขาจเจริญเติบโตเนี่ยเขาควรที่จะ control พวกดินพวกปุ๋ยเนี่ยในพื้นที่ของเขาก่อน
ครับ
ก่อนที่เขาจะใหญ่ ถ้าเราไปลงดินเลยเนี่ยแล้วมันใกล้กับร่องสวนหรือใกล้กับน้ำเนี่ยเขาอาจจะเน่าเขาอาจจะตาย
อื ม
ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องลงในในวงก่อนครับผม
แล้วตูดมันทะลุใช่ไหม
ตูดทะลุครับผมตูดทะลุเดี๋ยวพอเขาเขาใหญ่นิดนึงเนี่ยเขาก็จะสบายแล้ว
อ๋อ อ่า
เขาเหมือนว่าเขามีภูมิต้านทานเขาอดทนได้อะ
ครับผม
เราปรับสภาพเขาได้แล้ว
อืม
ครับช่วงแรกเราก็ control ปุ๋ย control
ครับ
ดินให้เขาหน่อย
ที่น้อยๆนึงยังปลูกไม้ป่าอีกเนาะ
ครับผม
<laughs> มีสักมีอะไรยางนา
<laughs> ครับมียางนามีสักแล้วก็มีอะไรล่ะ พยุงด้วย
อ๋อ
ครับคือเราเราเราปลูกไว้ก็มองอนาคตไกลๆครับผม
ครับครับ
ได้ได้จากพี่ๆเขาที่เขาแนะนำมาครับ
อืม
มาปรับใช้กับพื้นที่เล็กๆของเรา
ครับครับ
ครับ
พื้นที่เละก็เจาะยังมีไม้ป่านะฮะ
ครับผม <laughs> มีไม้ป่าเป็นผสมจริงๆเลย
ฮะ
<laughs> ครับไม่เยอะแต่แต่ก็พอมีได้
ไอ้ที่เห็นสปริงเกอร์ระบบน้ำคือใช้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ครับผม
ครับ
แรงดันจากปั๊มโซลาร์เซลล์ล้วนๆครับ
อ๋อ
ฮะ
และแหล่งน้ำก็คือน้ำในคลองหรือบาดาล
เป็นบาดาลครับผม
อ๋อ
ผมขุดลงไปจริงๆแล้วขุดลึก ยี่สิบห้า เมตรนะครับแต่ว่าปั๊มที่หย่อนลงไปเนี่ยแค่ สิบสอง เมตร
อ๋อ
เพราะผมมองว่าการหย่อนปั๊มถ้าลึกมากเนี่ยมันจะไปดูดทรายภายใต้เนี่ยทำให้น้ำตื้นเขินผมก็เลยหย่อนไปแค่กลางบ่อ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับและน้ำที่นี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์คือมีให้ให้ให้ทั้งปีไม่มีขาด
อืม
ครับก็เลยหย่อนไปแค่ครึ่งครึ่งทางครับ
ครับผม ครับครับ อันนี้ถ้าเวลาเราไปทำงานน่ะใครอยู่
อ่า ผมให้ ลุงในแถวเนี้ยครับ
อ๋อ
มาดูแลก็คือไม่ไม่ไม่เชิงว่าดูแลแบบว่าฝากให้เขาดูว่าให้ให้รู้ว่ามีคนเฝ้าอยู่นะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับเพราะบางทีแล้ว ระบบบางอย่างมันก็ต้องก็ต้องระวังหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> พวกโซลาร์เซลล์
ครับ ช่วงนี้จังหวะดีเนาะหยุดงานเสาร์อาทิตย์มา
ครับหยุดงานเสาร์อาทิตย์
ครับผม ตอนนี้ยังปลูกอะไรเพิ่มอีกไหมหรือว่าเต็มหมดแล้วครับ
คือยังยังสามารถปลูกได้อยู่นะครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นไม้พี่เลี้ยง
ครับ
จากที่ศึกษาเดี๋ยวเราเราจะเริ่มเอากล้วยออกตอนที่เราเราคิดว่าเราอยากจะปลูกต้นไม้เพิ่มอะไรเงี้ย
ครับ
เราจะเอากล้วยออกแล้วก็ปลูกต้นไม้อีกทีหนึ่ง ครับแต่เบื้องต้นเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยที่ผมทำเนี่ยคือ
อืม
ต้นกล้วยก่อนเลยครับเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ที่ดูดซึมน้ำได้ดีแล้วก็
อืม
มีความอดทนได้สูงนะครับช่วงแรกเพราะว่าเราไม่มีน้ำเลี้ยงเขา
ปู ครับผม
ครับ
ปูพรมเลยฮะ
ครับผม
พื้นที่มันจะเป็นที่ผืนผ้ายาวๆเนาะ
ใช่ครับผืนผ้ายาวมาเลยครับผม
เล็กมากสองไร่
ครับ
ก็เป็นโมเดลจิ๋ว
โมเดลจิ๋วครับผม
<laughs>
ครับ แต่อันนี้อันนี้ลองเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนก่อนที่จะมาอยู่จริง
อืม ครับผม
ผมคิดว่าอีกสักปีสองปีก็คงจะมาใช้ชีวิตบ้านสวนจริงๆครับ
อืม เห็นว่าต้องการที่เพิ่มถ้าข้างๆเขาอยากแบ่งขาย
ถ้าเขาอยากแบ่งขายใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราเรามีความสุขกับการที่ได้ปลูกต้นไม้
อ่าฮะ
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าเราเห็นต้นไม้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วเรามีความสุข
อืม
แล้วมันเป็นมรดกให้กับลูกหลาน
ครับครับอ่าแล้วมาดูบ้านน็อกดาวน์จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์
ฮะ ใช่ครับผมเป็นเป็นบ้านน็อกดาวน์แบบตู้คอนเทนเนอร์ครับ
เราซื้อตู้แล้วเรามามาปาทำเองหรือยังไง
คือเขามาสำเร็จแบบนี้เลยครับ
อ๋อ
คือเรามาพร้อมอยู่ได้เลย
อ่าฮะ
ครับ
ตู้หนึ่งหลายหมื่นไหมฮะ
อ่าอันนี้เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
อ๋อ
ครับ
ครับฝั่งซ้ายนี่เป็นห้องน้ำ
อ่าเป็นเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับผม
ไอห้องเก็บของ อ๋อ
ครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านข้างๆด้านหลัง
ครับ
ครับ
กระท่อมนี่มาปลูก
มี กระท่อม
ปลูก
ครับมา
นานยัง
ต้นต้นกระท่อมเนี่ยเหรอครับ
กระท่อม อ่า
อ๋อต้นกระท่อมนี่ผมว่าอายุอายุเขาจะได้ประมาณหนึ่งปีนะครับที่เห็นเนี่ย
อ๋อ
ครับหนึ่งปี
ครับ
ครับช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นนิดนึงครับผมเพราะว่า
อืม อันนี้จะมาทำอะไรฮะ
อันนี้ผมจะมาผมสั่งปูนแผ่นสำเร็จเพื่อที่จะมาปูเป็นทางสำหรับเดินข้ามร่องสวนครับผม
อ๋อ ครับครับตู้คอนเทนเนอร์นี้เจ็ดหมื่นนี่ข้างในนี่ม
คือีเขาทำมาให้หมดเลยครับฮะ
อ๋อ
ปูพื้นบุผนังให้ครับคือพร้อมพร้อมอยู่เลย
อ๋อ ครับติดแอร์ได้เลยถ้าเราจะติดแอร์
ครับ ใช่ครับผม ครับ
อืมครับผมพื้นที่สองไร่นี่รู้สึกมันเล็กไปไหมถ้าพูดถึงการจัดการแบบให้มีอยู่
ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับผม
มีกิน อืม
การวาง layout การคิดจะทำอะไรเนี่ยมันมันแคบไปหมดอะผมว่านะแต่ก็เราก็ต้องพยายามพยายามควบคุมให้ได้ <laughs> ด้วยด้วยพื้นที่ที่เท่ามีเท่านี้ครับ
ครับ อือฮึ อื ม อืม
แต่อนาคตก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถที่ขยับขยายได้
ครับผม ครับครับ
ครับแต่เราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงนะครับผม
อ่าฮะ
ครับมีเท่านี้ก็อยู่กินกันแบบ
ครับ
เท่านี้
อันนี้คือบาดาลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมอันนี้คือที่เห็นนี่คือปั๊มบาดาลที่เราเจาะแล้วก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยดึงดึงน้ำขึ้นมาใช้ครับผม
อ๋อ ครับ อืมแล้วพวกแสงสว่างก็โซลาร์เซลล์ทั้งหมด
ใช่ครับผมแสงสว่างโซลาร์เซลล์ทั้งหมด
ครับผม
ครับแสงชุดโซลาร์เซลล์เนี่ยเราจะวางบนหลังตู้คอนเทนเนอร์เลย
ครับครับ
ครับใช้ใช้งานก็จะมีทั้งหมดสี่แผ่น
อืม
ปั๊มน้ำเนี่ยจะมีสามแผ่น
ครับ
ครับผมครับ
อืมเวลาเอ่อข้างๆเขาพ่นสารเคมีนี่เราอยู่ยากไหมเนี่ย
เอ่อ
เวลาเขาพ่นยาข้าวอ่ะ
ถ้าถ้ากับสัตว์นะครับกับสัตว์พวกหมูพวกหมาไก่ไม่มีปัญหาครับ
อืม
แต่ก็จะมีเรื่องกลิ่นนิดนึง
ครับ
ครับเรื่องกลิ่นครับ
ยุคนี้จะเป็นโดรนเนาะโดรน
อ่าเป็นโดรนนะครับผมช่วงนี้ครับที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะพ่นโดรน
พ่นยา อ๋อ
ข้อเสียของการพ่นโดรนผมมองว่ามันเป็นฝอยละเอียด
ฮะ
มันการฟุ้งกระจายอ่ะเวลาโดรนเขามีเขาใช้แรงลมในการบินลอยตัวเนี่ย
ครับ
มันก็เลยฟุ้งมากไปหน่อย
ก็เหมือนพ่นทะลุสวนเราเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
แต่เวลาเขาพ่นทีเนี่ย
ใช่ครับ
พอสวนเราเล็กไง
ใช่ เพราะผมเห็นเนี่ย บางทีเขาพ่นนานี้ เขาก็บินข้ามไปพ่นอีกนาโน้น <laughs> คือ
พ่นให้เราด้วย
ใช่ มีละอองฝอยมาด้วย
เออครับผม
<laughs> ครับ ก็จะมีเรื่องกลิ่นนิดนึง
ครับครับ
ครับ
เอามาเดินมาดูหมูน้อยหน่อยนะครับหมูน้อย
ครับผมหมูน้อย
หมูนี่เป็นพันธุ์อะไรฮะ
อ่าอันนี้เป็นพันธุ์พอตเบอร์รี่ครับผม ซึ่งเขาเรียกกันตามภาษาชาวบ้านก็คือหมูแคะครับผม
อ๋อ ครับ
นิสัยเขาเลี้ยงง่าย แล้วก็ไม่มีกลิ่นครับ
อ๋อ
เลี้ยงกันเหมือนหมูไอ้เหมือนหมาเราเนี่ย
ครับ
ครับ อยู่กันเหมือนหมา คือกินง่ายอยู่ง่าย
อืม ฮะฮะ
ครับ เขาเป็นหมูที่รักสะอาดนิดนึงครับ
ครับผม
กลิ่นก็ไม่ค่อยมี
มันไม่ใช่หมูป่า
มันไม่ใช่ แต่แต่ถามว่าเนื้อรสชาติมันคล้ายไหมมันคล้ายกัน ครับ
อืม ครับผม อ่ามาดูที่ข้างหลังนะครับที่สองไร่เราเดินแป๊บเดียว
ครับผม ครับ
มันเล็ก
มันเล็กครับผมใช่
แต่ก็ จัดสรรได้ ระดับ ระดับหนึ่งเลยอันนี้
ครับผม
อันนี้ขุด
อันนี้อันนี้ขุดครับผม ขุดลึกลงไปสามเมตรครับผม
อ๋อ ครับ
ก็น้ำเนี่ยเรากักเก็บได้ทั้งปี
อ่า
คือถึงหน้าแล้งก็ ยุบลงไปนิดเดียว
ครับ
ครับ เพราะว่าพื้นที่ดินบริเวณเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นดินเหนียว
ครับ
การอุ้มน้ำเนี่ยค่อนข้างดี
อืม
ทำให้เรามีน้ำต่อการเกษตรเนี่ยเพียงพอ
ครับ
ครับผม
และดินก็มาทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับดินเนี่ยเราก็เอามาถมถมข้างบนนี้ให้เป็นเนินครับ
อ๋อ ครับ
จริงๆผมมีโครงการตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะบ้านเนี่ยจะอยู่บนเนินแล้วเสร็จแล้วเนี่ยน้ำจะล้อมรอบ
ครับ
เราจะขุดร่องสวนเนี่ยล้อมข้างรั้วไปเนี่ยแล้วก็มีบ่อข้างหลังแต่มันด้วยพื้นที่มันมันเล็กไป
ครับผม
การขุดล้อมรอบบ้านมันก็เลยไม่เพียงพอครับก็เลยยกเลิกไปนิดนึง
อ๋อ ครับครับ
ครับ ก็ได้เท่าที่เห็นครับผม
นะฮะ เออ
ก็หลังจากนี้ถ้าถ้าผมออกมาทำเต็มตัวก็จะให้มันให้มันครบวงจรมากกว่านี้
อืม
เรื่องการเผาถ่านเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็วางแผนเกษียณ เร็วๆนี้
เออเร็วๆนี้ครับผมเพราะผมมองว่างานบริษัทเนี่ยมัน
เออ
มันเราควรที่จะทำระดับหนึ่งก็ก็พอละ
อ่าฮะ
ด้วยด้วยอาวุอายุเราเนี่ยมัน ถ้าถ้าเราปล่อยให้รอจนเกษียณเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวเรี่ยวแรงจะหมดซะ ครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องมาเติมเต็มตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยมันคือมันคือปัจจัยสี่ของเรา
ครับผม
จนตายอะครับ
อืม
ครับตรงนู้นเราทำแค่ตอนมีแรงงานบริษัท
ครับผม
ตรงนี้เราพอเรา ทำได้ระดับหนึ่งแล้วก็คงที่แล้วเนี่ยคราวนี้มันก็จะยั่งยืน
อืม
ครับ
ครับ แต่ตรงนี้อยู่ท่ามกลางนาเยอะมากเนาะโล่งมากเลยนะ
ใช่ครับผม โล่งมากครับผมตรงนี้ไม่ไม่ไม่ติดบ้านเรือนคนเลย
อ๋อ
อยู่กับธรรมชาติจริงๆวันแรกๆที่ผมมานี่แบบไม่มีอะไรเลย
ครับผม อืม
อยู่กันแบบถ้าคนเอ่อจิตใจไม่นิ่งพอก็หลอนเหมือนกันนะฮะนอนปูเสื่อนอนกลางมุ้งเลย
<laughs> อ่า
ครับ
ครับครับเคยไปอบรมที่ไหนไหมฮะ
เอ่ออบรมจริงๆเนี่ยผมยังไม่เคยไปครับ
ครับ
ก็จะมีแบบไปเช้าเย็นกลับไปไปศึกษาไปดูงานแบบไม่ใช่ไม่เชิงดูงานไปพูดคุยกับพี่ๆเขา
อ๋อ
ครับก็ดูใน Facebook
ครับ
เราอยากรู้ตรงไหนก็ไปครับอย่างบ้านสวนทองเต็มอย่างเนี้ยครับผมก็ไปสอบถามพี่เขามา
ครับ อืม ครับ
แล้วก็พี่อะไรนะที่เขาปลูกกล้วยอยู่ตรงสิงห์บุรีเนี่ยกล้วยเตี้ยน่ะ
อ๋อลุงอ้วนนะ
อ่าสวนลุงอ้วน
เขาไปมาเหมือนกัน
ไปมาครับผม
อ๋อ
ก็ก็ได้ ต้นพันธุ์กล้วยเตี้ยของลุงอ้วนมาครับแล้วก็ลุงอ้วนเขาก็แนะนำดีเขาอ่าสอนดีครับผมเขาบอกว่าเติมเต็มในสวนเราให้ครบก่อน
อ๋อ ฮะฮะ ครับผม
ฮะครบเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยออกจากงาน
อืม
ครับ เราก็ใช้ใช้ จังหวะเนี้ยในการที่หาเงินหาเงินมาได้แล้วก็มาเติมให้สวนเรา
ครับผม
ครับเพราะว่าผมมองว่าการเก็บเงินในอนาคตเนี่ยเรามีเงินเยอะจริงๆบางทีเรา มันก็ใช้มูลค่าของเงินมันน้อยลง
ครับผม
แต่ถ้าเราเอาเงินเนี่ยมาทำกับสวนมาปลูกต้นไม้มา ทำในพื้นที่สวนเกษตรเราเนี่ยผมว่ามันยั่งยืนครับและมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าต้นไม้เราเติบโตขึ้นสัตว์เลี้ยงเรามีมากขึ้นอาหารเราพร้อมมีปลา
อืม ครับ ครับ
มีผักกินพอแล้วครับผม
ครับ ครับ อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ครับผม
อันนี้ก็พิสูจน์มาแล้วสองปี
ครับผมสองปีครับ
สองปีฮะ
สองปี
ก็ถือ
ก็ได้ระดับหนึ่ง
ค่อยๆเป็นไป
ใช่ครับผม
เกษตรเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ฮะเกษตรเสาร์อาทิตย์ครับผม
อืมครับ แล้วถ้าติดต่อทางไหนสะดวกฮะเฟซหรือว่าทางไหน
เอ่อทาง Facebook ก็ได้ครับผม
เออ
ครับ
ชื่อเฟซอินอินใช่ไหม
ใช่ครับผมอินอินพัท จี วาย ยู ครับผม
ครับผมเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้เนาะ
ครับ ครับผม
โอเคแล้วมีอะไรฝากสุดท้ายให้กับเอ่อมนุษย์เงินเดือน
มนุษย์เงินเดือน
อ่า
<laughs> จริงๆผมก็เอ่อ เอาไงดีล่ะก็คือจะบอกว่า ชีวิตเราอ่ะมันยั่งยืนที่สุดแล้วก็คือมีปัจจัยสี่
ครับ
ครับผมเงินมันเป็นมันถามว่าสำคัญไหมมันสำคัญแต่ว่ามันสำคัญในระดับหนึ่งพอเราเอามาลงทุนแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ่อการมีปัจจัยสี่ในพื้นที่ของเราเองมี ผักมีต้นไม้มีปลามีอาหารเนี่ย
ครับ
เพียงพอละ
อืม
ครับผมเงินก็ สำคัญ แค่เป็นบางช่วง
ครับผม
ครับผมสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตเราก็คือ อ่า กินอิ่มนอนหลับ
อืม
ครับผมคือ อยู่อย่างเงี้ยผมมองว่าสุขภาพจะแข็งแรง
ครับ
อ่ะอยู่กับแดดกับอากาศที่บริสุทธิ์
ครับ
ครับผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆสมาชิกคนใดที่ยังมีความลังเลหรือยัง ไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ได้จริงไหมครับผมก็ลองเข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม
อืม ครับ ครับ
ครับแล้วก็ มีความอดทนกับมันนิดนึงในช่วงแรกครับแล้วจะรู้ว่า
ครับ
ทำแบบนี้มันยั่งยืนที่สุดแล้ว
ครับผม
ครับผมกินอิ่มนอนหลับ
ครับ
ครับ
อ่าโอเคให้กำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าที่พัดเขามาชวนทำเกษตรแบบนี้นี่เห็นเห็นอย่างไรฮะ
อ่า มีความคิดเห็น เห็น เห็นด้วยอะค่ะ คือชอบ
อ๋อ
ชอบด้วย ชอบบรรยากาศ คือ
ครับ
อยู่ อยู่กับธรรมชาติ อือ
อืม
ค่ะ
ครับผม ตอนเริ่มแรกๆเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยมาก
อ่า
<chuckles>
เออแล้วคุยปรับทุกข์กันไหมหรือว่าแลกเปลี่ยนกันยังไง
อ่า มีคุยปรับทุกข์บ้าง ให้กำลังใจกันบ้าง ให้สู้อะค่ะ
อืม
อืม
และส่วนตัวเคยไป อบรมไหมหรือว่าดูผ่านสื่ออย่างเดียว
ดูผ่านสื่ออะค่ะ
อ๋อ
บางทีก็จะดูยูทูบติดตาม
ครับ
ที่ ที่มีการทำสวนเกษตร อย่างเงี้ยอะค่ะ
อ๋อ ตอนที่ดูของเขาจนกระทั่งเรามาลงมือเป็นไงฮะความรู้สึกมันต่างกันมากไหม พอลงมือทำ
ต่างค่ะพี่
อืม
ความ ความรู้สึกคือ เอ๊ะ คือเราอยากมีสวนแบบนี้ อย่างบ้านสวนทองเติมของพี่เขา คือหนูดูแล้วหนู
อ๋อ
เป็น พี่เขาเป็น idol ของหนูเลย คือหนูชอบอยู่ร่มรื่นกับธรรมชาติ
อืม
คือหนูบอกฝันว่าต้องเป็นแบบพี่เขาให้ได้วันหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ แฟนลงมือทำ หนูก็เลย อยู่เคียงข้างเขาให้กำลังใจเขา แล้วก็ช่วยกันน่ะค่ะพี่
อื มครับ
อือฮึ
สองปีให้ ประเมินผลงานตัวเองมาระดับไหนบ้างเนี่ยผ่านมาสองปีเห็นเรื่องราวเห็นเห็นต้นไม้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ภูมิใจค่ะพี่ <chuckles>
เออ
เออ
ครับ ก็น่าจะได้แบบสวนท้องเต็มเนาะ
ค คอย ค่ะ
เออสองปีของเขาก็คงเท่าของเรานี่แหละ
ค่ะ
เป็นแต่ของเขาสามสี่ห้าปีมาแล้วเนาะ
ค่ะ
เออ ก็ให้กำลังใจนะครับผม
ค่ะ
อ่าเดินมาถูกทางแล้วครับ
อืมขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย